สวัสดีมวลสมาชิกไลออนทุกคนครับ วันนี้ต้องการเชิญชวนให้ทุกท่านเข้าไปใน My Lion และเข้าไปในช่องของ Learning Center ด้วยกันในช่องบนมุมขวาของหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าโทรศัพท์มือถือของท่าน และเข้าไปดูที่ Content Library ในนั้นจะมีคอร์สโปรแกรมการแนะนำเพื่อที่จะทำให้ท่านมีทักษะในการเป็นไลออนอย่างมีคุณภาพและสนุกสนานมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้จะมาแนะนำเรื่อง Club Membership Chairperson Learning Pass ทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เราเองเป็นสโมสรที่มีความยอดเยี่ยม เป็นสโมสรที่มีความสนุกสนาน และเป็นสโมสรที่สามารถที่จะมีแรงดึงดูดให้คนข้างนอกเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกับเรา สโมสรของเราจะได้สนุกสนานไม่เงียบเหงา เริ่มต้นเลยเราจะต้องมีสมาชิกที่มีคุณภาพ มีกิจกรรมที่ดี และมีการประชุมที่ยอดเยี่ยม สมาชิกมีคุณค่า และมีส่วนร่วมในการประชุมนั่นเอง แต่เราจะไม่ก้าวไปถึงตรงนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาดูก่อนว่าทำอย่างไรเพื่อที่จะเพิ่มสมาชิกให้มีคุณภาพ โดยวัตถุประสงค์ของโปรแกรมวันนี้ อันดับแรกเลย อธิบายขั้นตอนในการสรรหาสมาชิกใหม่ อันดับที่ 2 สร้างและใช้แผนการในการสรรหาสมาชิก อันดับ 3 ต้อนรับสมาชิกใหม่ และทำให้เขามีส่วนร่วมในการเข้ามาเป็นสมาชิกไลออน ก่อนอื่นเลย เราจะต้องกำหนดเป้าหมายของสโมสรให้ชัดเจน เพื่อที่จะได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ในการออกไปประชาสัมพันธ์ และออกไปเชิญชวนกลุ่มเป้าหมายของเราเพื่อที่จะเข้ามาเติมเต็มทำให้สโมสรของเรามีชีวิตชีวา อันดับแรกเลย เราจะต้อง กำหนด กลุ่มคนที่จะออกไปสรรหาเพื่อนสมาชิกเพิ่มเติม เข้ามาร่วมกันทำกิจกรรม หรือร่วมกันเข้ามาเป็นสมาชิก ทุกคนนั่นแหละครับ มีหน้าที่ที่จะต้องสรรหาสมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มเติม มันเป็นธุรกิจขายตรงหรือเปล่าทำไมจะต้องมีสมาชิกเพิ่มเติม เราเองเป็นกิจกรรมขององค์กรไลออนที่เราอาสากันเพื่อมาช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ถ้าเรามีคนที่ร่วมมือกันทำกิจกรรมมากขึ้น เราจะสนุกสนานมากมายกว่าที่เป็นอยู่อีกเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จำเป็นจะต้องเพิ่มสมาชิกเข้ามาให้เพียงพอกับกลุ่มเป้าหมายที่มีความต้องการรอรับเราอยู่นะครับ อันดับต่อมาก็คือว่าเลือกกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน เราจะต้องเลือกกลุ่มคนที่มีความรักความชอบที่จะเป็นจิตอาสาด้วยกัน และมีความพร้อมที่จะออกมาทำกิจกรรมบริการ และต่อมาอันดับ 3 จะต้องหาวิธีการแนวทางในการประชาสัมพันธ์ หรือใช้ข้อมูลลงไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้อย่างถูกต้อง และอันดับ 4 เราจะต้องวางแผนและส่งเสริมบวกกระทั่งการติดตามกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยครับทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เขาเองเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจและมีความเชื่อที่จะมาเป็นสมาชิกของเราได้อย่างสนิทใจและบริสุทธิ์ใจ เมื่อเราได้สมาชิกใหม่มาแล้วตามกลุ่มเป้าหมายที่เราสรรหามาแล้ว เราจะต้องทำการประถมนิเทศสมาชิกใหม่ และจะต้องแต่งตั้งผู้ที่ให้คำปรึกษาเป็น buddy กัน เพื่อที่จะทำให้เขาเองไม่รู้สึกเหงา โดดเดี่ยวหรือว้าเหว ปัญหาสำคัญนะครับที่ไลออนเข้ามาอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ออกไป เพราะว่าเขาเองไม่มีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับไลออนมากเพียงพอ เขาจึงเกิดความงงสับสน แล้วก็ถอนตัวออกไปเองเท่านั้นนะฮะน่าเสียดายอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้สโมสรของเราเข้มแข็ง เราจะต้องทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ และก็ต้องรู้เรื่องราว รู้จริงทางด้านไลออน และก็พร้อมสื่อสารออกไป เพื่อให้เขานะครับเป็นไลออนที่มีคุณภาพด้วยเช่นเดียวกัน เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมทักษะในการเป็นไลออนด้วยช่องของ Learning Center ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ